ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ดงผู้ดีนะคะ ย่านเชลซีทุกคนกำลังจะไปรับน้อง Jeanluc ที่บ้านเพื่อนนะคะ จะบอกว่าการเลี้ยงหมาในลอนดอนที่อังกฤษนะคะรายละเอียดยิบย่อยเยอะมาก ค่าใช้จ่ายแพงมากกว่าจะซื้อหมาได้นั้น ไม่ใช่แค่มีตังค์แล้วจะซื้อได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากว่าจะเลี้ยงหมาได้ในลอนดอนเนี่ยเขาจะต้องแบบทำยังไงอะไรใด ๆ กันบ้างนะคะ ก็ตามมาดูกันได้เลย คือรอบที่แล้วอะพาน้อง Jeanluc ไปเดินเล่นมาใช่ปะคือจะบอกว่าแบบวิ่งตามนางไม่ทันเลยคือรอบที่แล้วใส่รองเท้าบูทเว้ยแล้วคือว่านางตัวใหญ่แล้วก็ตัวหนักมากคือเกือบหน้าทิ่มอะรอบนี้ก็เลยต้องสั่งรองเท้าเป็นแบบพิเศษนะมาจากประเทศไทยนะคะคือรองเท้าจาก La Bella นะเป็นรองเท้าที่ใส่สบายแล้วก็นุ่มมากๆ เพื่อที่จะมาแบบมาจูงนางโดยเฉพาะนี่เป็นรองเท้าบัลเล่ต์แบบนี้เขาทำออกมาแบบหลายสีหลายแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็หนังนุ่มมากนี่เนี่ยปาใส่ไปแบบ 2-3 ครั้งแล้วรู้สึกเลยว่าแบบไม่ปวดเท้าเพราะอยู่ลอนดอนอะเราเดินเยอะมากใช่ป่ะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็เลยจะต้องมีรองเท้าดีๆเหมาะมากๆสำหรับใครที่จะไปเที่ยวหรือว่ารู้ตัวว่าต้องเดินทางต้องแบบใช้เท้าต้องเดินเยอะอะไรเงี้ยก็คือแนะนำมากๆคือรองเท้าจาก La Bella นะคะหนังนุ่มวัสดุพรีเมียมแล้วก็ดีไซน์สวยสีสวยด้วยอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นคู่ที่ชอบมากๆเพราะว่ามีส้นแบบเบาๆนะคะใส่ในวันสบายๆแต่ยังอยากดูเป็นแบบว่าคุณหนูนิดๆหน่อยๆก็คือสามารถใส่คู่นี้ได้นะทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากๆจริงๆก็วันนี้จะใส่คู่นี้แหละไปต่อสู้กับน้อง Jeanluc กันป่ะพร้อมแล้ว เฮ้ย เจ้าของบ้านโหตายแล้ววันนี้เราเจ้าของบ้านตัวจริงอยู่ไหนคะฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
อัญมณี
เชิญเล่นกับคุณเจ้าของบ้าน
เชิญเลยกับโอ้ เห็นแล้วปวดหัวแน่นอนคุณแพทอยู่ไหน
น่าจะตามลงมาค่ะ
แต่งหน้าอยู่
แต่งหน้าอยู่
โอเคได้ปะคนนี้จับหมาด้วยปกติพี่หลุยนะเป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์ทุกชนิดนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องมาจับหมาผู้ชายก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง Jeanluc ไปแล้วอ้าวแค่เรียกยังไม่หันเลย Jeanluc ไม่สนใจโอเค
เราที่พาวิลเลียมฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะอันนี้ป้าแพทลอนดอนนะคะ
ป้า
อีกไม่นานจะเป็นป้าแล้วรู้ตัวหรือยังเดี๋ยววันนี้ขอยืมลูกชายไปเลี้ยง1วันนะคะจะพาไปช้อป
เอาไปเลยก็ได้นะคะ
เอาไปเลยก็ได้ดีกว่าเอาไปเลย
ปิ้ง เอาไปเลยไม่น่าไหวตอนนี้อยากรู้รายละเอียดคร่าวๆว่าจะต้อง
คร่าว
ดูแลมันยังไงแล้วมันจะรอดกลับมาใช่ไหม
เฮ้ยมันต้องรอดสิ
ยังไง <laughs> โอเคพี่แพทคำถามคือถ้า Jeanluc จะฉี่มันจะทำสัญญาณยังไง
อ่า มันจะดึง
มันจะดึงคือหมายถึงเราจูงอยู่แล้วมันจะดึงไม่เดิน
มันจะดึงสาย ใช่ใช่ใช่มันจะไม่เดิน
แล้วถ้ามันจะอึอะ
อ๋อมันจะดมทุกอย่างมันจะเริ่มวน
ๆมันจะดมอะ
เขาจะไม่อยู่ดีๆฉี่กลางช็อปชาแนลใช่ป่ะ
จริงๆเขาจะไม่ฉี่แล้วเขาก็ไม่ควรจะอึเพราะว่ามันโดน train มาให้ฉี่กับอึตรงต้นไม้ถ้าสมมติว่าน้องกำลังซื้อช็อปชาแนลอยู่มันอาจจะแบบว่าสร้างแบบวีรกรรมครั้งใหญ่เลยก็ได้
เนี่ย แล้วเขาจะปรับปลาสุกว่าถ้าเดินเข้าไปเราฉี่อะ
เขาไม่ปรับหรอกเขาปรับด้วยแบบกระเป๋าแบบชาแนลที่แบบเนี้ยต้องซื้อแต่ถ้าสมมติว่าอึอะแล้วไม่เก็บอะที่นี่คือปรับแน่นอนอันนี้แน่นอน 100%
โอเคแน่นอน 100% แต่ถ้าฉี่อะ
ขอเขาเช็คอะ
Jeanluc จะฉี่ราดกระเป๋าชาแนลไหมลูก
ที่แน่ๆคือเนี้ยบเอาถุงไปเก็บขี้มันด้วยอะพี่ไม่เก็บแล้ว
พี่หลุยไม่เก็บเหรอแล้วเราสามารถสั่งมาได้ไหมบอกว่า
ไม่เก็บ
Jeanluc นั่ง หรือเราต้องพูดภาษาอังกฤษ Jeanluc come here อ้าวไม่มา
Come here now.
Jeanluc come here now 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 Jeanluc อ๋อ
Come.
Jeanluc
จะรอดกันไหมเนี่ย
จะรอดไหมอ่ะ อันนี้พันธุ์อะไรคะพี่แพท
White Fox Terrier
ขนตรงเนี้ยแม่งเหมือนแบบอะไรดีอะขนแกะเหรอเหมือนอพังก้ามันเหมือนอพังก้ามาก
ต้องเอาไปผูกกับเชือก
โอเคปะจะบอกว่าที่ช็อปที่เนี้ยเขาบอกว่าเราต้องรีบไปตอนเช้าใช่ปะ
ถูก
คือถ้าเราไปตอนเช้าเราจะได้ของดี แล้วเขาบอกว่าถ้าเรามีหมาไปเป็น
อ่าฮะ
prop อะเราจะเหมือนแบบ local เหมือนเป็นแบบมาดามทรินนะ วันนี้เรียกเนี่ยว่ามาดามทรินเผื่อแบบเข้าช็อป
มาดาม
Hermès แล้วได้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้ามันได้นี่คือ
โห ถ้าได้กระเป๋า Hermès วันนี้แพทจะทำอาชีพใหม่เปิดเช่าหมา
เปิดช่องมา
ทุกคนจะรู้จัก Jeanluc Hermès นะ เพราะว่าเดินจูง
ใช่
Jeanluc เราได้ Hermès
เพราะว่ามันเข้า Goyard ได้ตลอด
เออ ทุกคนเจ้าของเขาบอกว่า ถ้าเราพูดคำว่า let's go for walk มันจะวิ่ง
Let's go.
ต้องเจ้าของพูด โอเค โอเค
Let's go. Let's go.
โอ้โห
Let's go. Let's go.
โอ้โห ดูสภาพ
ถ่ายไม่ทันเลยอะ
สายจูงก็กอยากนะจ๊ะ น้อง Jeanluc คือแบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ชอง ลุก let's go let's go มา
Let's go.
ไปแล้วนะพี่แพ
โชคดีนะคะ
ท
จะรอดไหมเพิ่งออกจากห้องนะ
It goes lights, camera, action when I step into the limelight. Easily adapted to the high life. Dressed to impress like it's prom night.
ฉี่แล้ว
And when you
เฮ้ย ฉี่แล้ว
fast forward that now, it's just the way we live. That's good food and drinks. My mood makes you think that this life's made for a king. The room starts to shake.
โอเค Jeanluc จะต้องปานีกับพี่เนียบนะคะ วันนี้ Jeanluc เดินช้าๆนะ เพราะว่าวิ่งตามไม่ทันแล้ว Jeanluc ใจเย็นๆนะ
You don't need no card trick. You don't need no sleight of hand. Don't need a rabbit or a hat to help me understand. I don't need convincing. It's so easy to see. Every little thing you do is magic to me.
แบบว่าน่ารักมาก
It just comes so natural. You
ขอจูงเหรอ โอเคอะให้นางจูง Jeanluc หน่อย ต้องบอกว่าพี่หลุยเป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์ทุกชนิดนะทุกคน งงมากทำไมชอบ Jeanluc อะนี่หมาผู้ชายนะ ไม่ใช่หมาผู้หญิงทำไมถึงชอบอะ เรียบร้อย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ดีแล้วแหละ จะได้ไม่ต้องไปอึแล้วก็ไปฉี่ในช็อปชาแนลนะ เฮ้ยเฮ้ยติดตูด นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ช็อป Chanel นะคะที่ Sloane Street นะคะ ไป Hermes นะคะ ไป Dior จะไปดูของช้อปปิ้งกรุบๆกันซะหน่อยนะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้นะที่อังกฤษเนี่ยเขายกเลิก tax refund ไปแล้วนะคะทำให้ราคาของที่เราซื้อไม่สามารถขอ tax refund ได้ ราคาก็คือจะสูงคือเกือบเกือบจะเท่ากับที่ไทยเลย แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเกิดว่ามีของเราก็จะทำอยู่ดีนะคะ ก็ช่างมัน tax refund ทุกห้างในลอนดอนสามารถจูงน้องหมาเข้าไปได้เลยนะทุกคน
อ้าว มีคนขอถ่ายนะครับ
มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยนะหมาคุณดังๆอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้Jeanlucจะทำ mission กระเป๋าให้เนียสำเร็จไหมแล้วจะฉี่หรือว่าจะขี้ในช็อปให้เราต้องขายหน้าหรือเปล่าไปค่ะ
So much has been going on. I promised you I wouldn't run, but my voice won't be heard, and it's too hard to end it. It's absurd, so we're still together for now, but my new girl is coming to town. We're still together for now.
เมื่อกี้คือแบบมีใจนะ คือแบบถ้าเกิดว่าซื้อกำไลใช่ปะเราได้กระเป๋าชัวร์ก็ต้องซื้อแล้วว่ากำไลเมื่อกี้ก็แค่770,000เองนะทุกคน770,000โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้นะคะ จะมาช้อปปิ้งกันต่อที่ Chanel นะคะทุกคน สาขา Sloane Street นะคะ เป็นสาขาที่ของเยอะมากๆอีกสาขาหนึ่งนะ เอามันไปให้หมดตังค์ที่หามา
เงินทองของนอกกาย
เงินทองของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้
ใช่
แต่ตอนนี้จะตายแล้ว เพราะว่าไม่มีบัตรเครดิต
ใช้ ใช้หมดก่อนตายก็จะตายเหมือนกัน
ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ช็อปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวจะไป Bottega Dior
Jeanluc เริ่มแบตอ่อน
ไม่ควรพาหมามาช้อปปิ้งเพราะว่าโคตรวุ่นวายทุกคน ดูดิ เหนื่อยยัง ปะกลับบ้านปะจะไปดมกระเป๋าเขาไม่ได้นะ
Baby, you got it. Baby, you got it.
One Day Shopping นะคะกับ Jeanluc วันนี้ thank you นะคะ Jeanluc สำหรับความร่วมมือที่ดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ จะพา Jeanluc กลับไปคืนสู่แม่ๆของเขาแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าวันนี้เป็น one day ที่แบบว่าเดินเล่นช้อปปิ้งทั้งวันแล้วแบบไม่เจ็บเท้าไม่เมื่อยเท้าเลยรองเท้าก็คือนุ่มมากใส่สบายมากถือว่าเป็นรองเท้าที่แบบเหมาะมากๆสำหรับใครนะคะ ที่เน้นการใช้งานแบบเดินเยอะๆเดินทั้งวันนะคะ โอ้โห
โอ้โห
คืนสู่แม่
ไม่อยากกลับบ้านใช่ไหมลูก
เหนื่อยมาก เป็นวันที่เหนื่อยมาก
สนุกไหมคะ
โอ้โห ฟ้องเลย อยากรู้เพราะว่าเนี่ยสงสัยมานานแล้ว ถ้าอยู่ที่เนี่ยเราจะซื้อหมาตัวหนึ่งมันจะต้องทำยังไงบ้าง
อย่างแรกก็เลือกพันธุ์ก่อน
ก็ เลือกก่อน
โอเค เลือกพันธุ์
ซึ่งพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ต้องคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าอย่างอยู่เมืองไทยเรามีสวนในบ้าน
เออ อืมอืม
เรามี park มีอะไรให้ไปวิ่งง่ายๆแต่ที่อังกฤษเนี่ยเราอยู่กันที่อพาร์ตเมนต์พออพาร์ตเมนต์ปุ๊บข้อจำกัดซึ่งก็คือตอนนั้นคิดไว้มี
ค่ะ ค่ะ อืม อืมต่อ
Dachshund White Fox Terrier แล้วก็ Italian Greyhound ตัด Dachshund ออกเพราะเป็นบ้านสองชั้น
เตะ โอเค
ขึ้นบันไดไม่ได้อิตาเลียนก็ไม่น่าจะ
วิ่งไม่ได้โอเค
work เพราะว่าต้องออกกำลังกายเยอะ
ก็ตัว อ่าฮะ
ก็เลยได้ White Fox Terrier มา
โอเคเป็น White Fox Terrier แล้วเรามีแบบจตุจักรไหมเหมือนแบบตลาดหมาไปช้อปปิ้งร้านสัตว์ไปดูก่อน
เมื่อก่อน Harrods มี
ไม่มีหรอแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เราจะเห็นหมาที่เราจะอยากได้ก่อนที่เราจะซื้อยังไง
Jeanluc เนี่ยนะ เป็นหมาที่มาในช่วงของโควิดล็อก
เป็น
อือฮึอือฮึ
ดาวน์ ปกติเนี่ยคืออย่างที่อันอันเนี่ยเขาก็จะต้องทำแบบว่า research ว่า
มี breeder ที่ไหน
มี breeder ที่ไหน ก็คือเราเลือกของ
อ๋อ
Kennel Club ก็คือเหมือนเป็น pedigree แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการเลือกหมาเนี่ยถ้าไม่นั่นก็คือไปเอา rescue dog มาหมาที่เขาเหมือนแบบโดนปล่อยทิ้งอะคนอังกฤษอะก็คือถ้าไม่เอาเป็นpedigree
วะ
dog ก็คือไป rescue dog
แล้วอย่างตัวเนี้ยพอเราจะเอาเสร็จอ่ะเราจะต้องทำมีส่งโปรไฟล์ไหมว่าเราเป็นใครยังไงจะมี
ถามด้วย
เงินในการเลี้ยงอันนี้คือเนี่ยเคยได้ยินมาอยู่แล้วนะจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูค่าหาหมออาบน้ำแบบเลี้ยงดูอะไรเงี้ยคือเราต้องมี
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ส่งไปให้ที่ฟาร์มเขา
ที่ฟาร์มเขาแล้วเขาก็จะเลือกว่าโอเคเขามีหมากี่ตัวใน
แอปรู้
litter เขาแล้วเขาจะเหลือผู้ชายกี่ตัวผู้หญิงกี่
อืม
ผู้หญิงกี่
อือหือ
ตัว
ตัว
แต่การซื้อหมาที่เนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยอย่างหนึ่งคือมันจับต้องไม่ได้
อืม
ถ้าไม่ล็อกดาวน์เนี่ยเราไปเห็นก่อนได้แต่ห้ามจับเขาส่ง
อืม ส่งรูป
วิดีโอมาให้เลือกตอนที่เราจะเลือกซื้อ แล้วพอเราเลือกตัวไหนเรามัดจำก็คือต้องเอาตัวนั้น
อ๋อ เอาตัวนั้นคือเปลี่ยนใจทีหลังไม่ได้
ไม่ได้
แล้วพอจ่ายตังค์ปั๊บเราก็ค่อยไปรับน้องที่ฟาร์มเลย
จริงๆ ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าขับรถไป 5 ชั่วโมง ขับรถกลับ 5 ชั่วโมง แล้วตอนนั้นอังกฤษอยู่ในช่วงล็อกดาวน์
ลำบากเกินไปไม่ไหว
ก็ไม่สามารถที่จะก็เลย
ส่งมา
ส่งมาทางรถ
ส่งรถไปรับ
เสีย
รับ
อ่ะ
ค่ารถไปรับเท่าไหร่
500 ปอนด์จำได้แม่นยำ
500 ปอนด์20,000 บาทกว่ากว่าโอเคแล้วค่าตัวน้อง Jeanluc
บอกได้หรือเปล่าอ่ะ
บอกได้ 3,000 ปอนด์120,000
Deposit ไปก่อน 500
ก็คือกระเป๋าชาแนลคลาสสิกหนึ่งใบ ก็คือเป็นค่าตัวหลังจากวันนี้เทปนี้ออกไปคนแม่งตามลักพาตัวชม โอเค อันนี้คือแค่ค่าหมาค่าอาบน้ำตัดขนต่อครั้ง
นี่คือจะบอกว่าคุณแม่ยังไม่รู้เลยนะว่าจ่ายไปขนาดนี้
แม่ยังไม่รู้ไม่เป็นไรแม่ไม่ดู YouTube
มีสองอย่างพี่พัดอาบน้ำธรรมดา
เออ
100 ปอนด์
อาบน้ำธรรมดา100 ปอนด์
แปรงฟันอีก12 ปอนด์ก็เป็น112
แล้วแบบเวลาเราไปคลินิกหนึ่งทีสมมติว่าไปฉีดวัคซีนมันไม่สบายอย่างเงี้ย
ขอค่า
ค่ารักษาประมาณคร่าวๆแบบ
เหยียบเข้าร้านปุ๊บ consultation 50
ค่า consult 50 ปอนด์ก็คือ 2,000 บาท
แต่ต้องบอกก่อนว่าการเลี้ยงหมาที่นี่เนี่ยต้องมี insurance
insurance สำคัญมาก
ขั้นต่ำในการทำ insurance ให้หมา
จ่ายเดือนละ35 ปอนด์อันนี้ต้องทำเลย
ต้องทำไม่งั้นไม่ได้ไม่ไหวหมาป่วยทีนึงคือแบบ
เพราะว่าไม่มีเงิน
อ๋อ ก็พอหมาป่วยปั๊บเราก็คือมีเงินตรงนี้มา
ใช
เคลม
cover เคลมได้
่แต่ไม่ทั้งหมดวัคซีนไม่ได้ค่าเห็บค่าอะไรไม่ได้
ไม่ทั้งหมดหรอกไม่ 100% อ๋อ ก็คือค่าแบบดูแลมันไม่ได้ แต่ได้แค่ค่าเจ็บป่วย
ใช่ ค่าเจ็บป่วยเช่นเหมือนแบบ
แล้วอยากรู้เวลาเราฉีดวัคซีนทีนึงอะประมาณเท่าไหร่
วันนั้นก่อนสองครั้งแรก200เท่าไหร่250ป่ะครั้งแรก250
ก็คือเอาคร่าวๆประมาณครั้งละ10,000 บาทไทยทำหมันเท่าไหร่
โอ้โห ทำหมันอย่าพูดมันเลย
เขาวัดตามน้ำหนักไข่
อ่ะ
ไข่ของหมา
ที่ตัดออก
น้ำหนักไข่
ต้น
ทำหมัน40,000 บาททำหมันในการเลี้ยงหมานี่ต้องบอกว่านอกจากจะมีความพร้อมและอยากเลี้ยงหมาแล้วมันไม่พอนะต้องมีเงินแต่ว่าน่ารักมาก Jeanluc น่ารักมากแล้วก็
เอาไปเลี้ยงอีก
เออขอคิดดูอีกทีเพราะว่าโคตรเหนื่อยเลยอะ
และที่สำคัญคือหมาที่เนี่ยจะต้องมีปลอกคอถ้าหมาที่เนี่ยไม่มี tag แล้วเกิดหายเรียบรู้ไหมว่าโดนปรับเท่าไหร่
เท่าไหร่
starting 2,000 ปอนด์ไม่เกิน 5,000 ปอนด์
2,000 ปอนด์ถ้าอยู่ดีๆเขาจับหมาเราได้ แล้วเราแบบไม่มี tag
ใช่เพราะหมาทุกตัวมีไมโครชิป
เราไม่มี ที่อังกฤษต้องมีไมโครชิป
หมาทุกตัวต้องมีไมโครชิปฝังเอาไว้
ต้องมีไมโครชิป
ถ้าหมาหายไปปั๊บเขาก็จะ
เขา
search หาเจอว่าใครเป็นเจ้าของ
ก็เอาเครื่องมาสแกน
แล้วก็พี่แพทก็จะโดนปรับ
ว่า
2,000 ปอนด์อย่างนี้คือ
ถ้ามี tag เขาก็มาส่งคุณถึง
ถ้ามี
ว่าจริง ๆ แล้วว่ามันเป็นข้อมูลที่แบบดีนะอยู่ที่เนี่ยทุกอย่างเป็นกฎเป็นระเบียบ เป็นเหมือนกฎหมายที่แบบว่าคุ้มครองทั้งเราทั้ง
ใช่
ทั้งหมา
หมาประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่แพทนะคะแล้วก็อันอันแห่งพิกาชิกแล้วก็
ค่ะ
LP Lifestyle นะ ที่วันนี้แบบให้เนี่ยมาแบบ เที่ยวเล่นกับน้องหมาพาหมาไปช้อปปิ้งสนุกสนานมากทุกคนก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณน้องเนียบที่รับเลี้ยงด้วยค่ะ
ที่รับเลี้ยงแต่ว่ารอบหน้า
ถ้าใครอยากรับเลี้ยงนะคะเชิญค่ะ
พอแล้ว พักก่อนทุกคน
มาค่ะคุณชองคะ
ไปแล้วทุกคน
ประกาศหน่อย รับเลี้ยงไหมครับ